ไม่ว่าชีวิตจะเจอปัญหาหนักหน่วงแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องเดินหน้ากันต่อ ฟุตบอลเองก็เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การทำงานของเอริก เทนฮากที่ฤดูกาลนี้เผชิญมรสุมกันหนักเยอะมากๆ ทั้งที่จะว่าไปแล้วซีซั่นก็เพิ่งจะเปิดมาได้ 4 เดือนนิดๆเท่านั้น แต่เมื่อเทียบกับเรื่องราวหลายอย่างที่เจอ ก็ต้องยอมรับว่ามันเยอะจริงๆ จนพาให้คิดกันว่าเป็นแฟนบอลปีศาจแดงต้องเข้มแข็งขนาดไหนในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยิ่งกับเกมสำคัญคืนนี้คือการเปิดบ้านรับมือบาเยิร์นมิวนิกซึ่งจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกเกมชี้ชะตาว่าปีศาจแดงจะได้วีซ่าไปต่อในรอบน็อกเอาท์หรือจะต้องล่วงไปเล่นยูโรปาลีกและอาจแย่สุดได้ในแง่ที่ว่าจบบ๊วยของกลุ่มไปเลย เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็มีความคิดคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าจะไม่ได้ไปต่อในรอบน็อกเอาท์ UCL จริงๆ ก็สู้จบบ๊วยไปซะให้จบๆ จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยอกเหนื่อยใจเหนื่อยใจกับเกมเพย์ออฟยูโรปาลีกกันอีก แต่อย่างน้อยในแง่ของฟุตบอลหากว่าบทสรุปจบด้วยการได้ไปเล่นถ้วยรองก็ไม่มีอะไรนอกจากเดินหน้าทำให้เต็มที่ที่สุดครับสำหรับเกมกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างที่เราทราบเงื่อนไขกันดีนะครับหลักๆแล้วทีมของเอริกเทนฮากไม่ได้กำหนดชะตากรรมการเข้ารอบเอาไว้ในมือตัวเองเพราะถ้าเกมอีกคู่ระหว่าง FC โคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทีมใดก็ตามจะทำให้แม้ปีศาจแดงสามารถกดเสือใต้ในบ้านตัวเองคืนนี้ก็ไม่เพียงพอต่อการไปต่อในรอบน็อกเอาท์ได้อยู่ดีสำหรับเอริกเทนฮากกับประเด็นพูดช่วง press conference หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของคำถามจากนักข่าวคือเรื่องของเหตุผลว่าทำไมทีมของเขาไม่สามารถหาสมดุลในความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นได้เหมือนอย่างที่เคยเป็นในฤดูกาลก่อนโดยเอริกเทนฮากได้ระบุว่าเรามีทีมที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากโดยเฉพาะ back four ซึ่งนั่นคือความต่างมันทำให้คุณทำสิ่งต่างๆเป็นกิจวัตรได้และเราต้องรอคอยสิ่งนั้นกลับมาผมคิดว่ามันค่อนข้างส่วนตัวเราไม่ใช่ทีมเดียวที่เป็นเพราะผมเห็นว่าทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก็เจอปัญหานี้เช่นกันอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าผู้เล่นไม่ใช่หุ่นยนต์แต่ทีมใดที่รับมือกับปัญหานี้ได้ดีที่สุดก็จะได้เปรียบในการทำผลงานให้ไกลที่สุดผมยังมั่นใจว่าเมื่อทุกอย่างกลับมาสู่ความเป็นปกติเราจะเล่นกันได้ดีขึ้นคุณมีโอกาสดีที่จะชนะเกมและโอกาสที่ดีในการจะทำให้สม่ำเสมอก็จะตามมานอกจากนี้เอริกเทนฮากก็ยังยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่เคยมีความคิดในกรณีร้ายแรงที่สุดที่จะเกิดกับตำแหน่งงานของเขาผมไม่เคยคิดอะไรเชิงลบแบบนั้นเรามองบวกกันมาทั้งหมดเราต้องชนะเพื่อต่อชีวิตในเกมยุโรปทั้งหมดมันมีแค่นั้นสัปดาห์ก่อนเราแสดงให้เห็นมาแล้วว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเราก็จะทำตามเป้าหมายของเราได้นักข่าวถามต่อว่าตัวของเอริกเทนฮากเคยมองถึงการทำทีมไปถึงตำแหน่งแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่นี้ในซีซั่นปัจจุบันหรือเปล่าเอริกเทนฮากตอบชัดเจนว่าในตอนแรกเริ่มซีซั่นผมไม่ได้มองไปที่ตรงนั้นเรามีโอกาสแต่โอกาสทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่มือเราเต็มที่เราแค่รู้ว่าเราต้องทำอะไรตอนเนื่องกับอัปเดตความพร้อมของทีมมันมีโปรแกรมซ้อมแบบย่อแต่เรายังไม่ชัวร์ว่าใครจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ได้บ้างเช่นคำถามว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟจะพร้อมลงเล่นหรือไม่ไว้เราค่อยมาดูกันอีกทีเมื่อถึงเวลานักข่าวยังได้ถามต่อด้วยว่าเพราะอะไรบรรยากาศในภาพรวมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อนสู้กับบาเยิร์นมิวนิกถึงมีความมั่นใจกันค่อนข้างสูงมากจุดนี้เอริกเทนฮากตอบสั้นๆว่ามันคือความเป็นทีมของเราเรามีฟอร์มการเล่นที่ดีและมาตรฐานสูงมันทำให้เราสามารถเอาชนะใครก็ได้เกมกับเชลซีเอเวอร์ตันกระทั่งกับกาลาตาสลายสิ่งที่ผมสื่อคือทีมของเรามีความพร้อมมากพอจะทำผลงานในระดับสูงเช่นเกมเหล่านั้นออกมาได้จาก2คำถามนี้เลยถูกนักข่าวต่อยอดไปที่คำถามว่าและเขาจะพัฒนาและปรับปรุงทีมของเขาอย่างไร เราต้องเริ่มทำงานเกี่ยวกับสิ่งนั้นก่อน การปรับปรุงทีมคือความรับผิดชอบของผม ฉะนั้นผมจะทุ่มเททุกอย่าง และทีมก็จะทำเช่นนั้นกัน คือผมสามารถเปิดคลิปเกมกับเชลซีให้พวกเขาดูได้ ถ้าเรามีแผนที่ดี เราก็ชนะคู่ต่อสู้ได้ทุกทีมจริงๆ ต่อด้วยคำถามเกี่ยวกับเกมนัดล่าสุดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งพวกเขาแพ้กลับมาจากเยอรมัน เอาจริงๆมีหลายช่วงเวลาในเกมนั้นที่เราเล่นกันได้ดี มันคือเกมที่เผชิญหน้ากันยาวนาน และเราพบข้อผิดพลาดบางอย่างที่เลี่ยงยาก เมื่อต้องเล่นกับทีมที่ดีที่สุดอย่างบาเยิร์นมิวนิกคุณก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดจริงๆคล้ายเกมกับเชลซีที่พวกเขามีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่เราก็ครองเกมใส่พวกเขาได้นักข่าวถามต่อว่าจะส่งข้อความหาแฟนบอลว่าอย่างไรกับเกมที่รออยู่ในคืนนี้ ชัดเจนที่สุดโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ใช่สวรรค์สำหรับผู้มาเยือนตราบเท่าที่ผมอยู่ตรงนี้ตราบเท่าที่เราอยู่ตรงนี้เราจะเติมพลังงานให้กับแฟนบอลนั่นคือทั้งหมดของคำตอบที่เอริกเทนฮากได้ตอบกับนักข่าวนะครับส่วนอีก part คำถามที่นักข่าวยิงใส่สกอตต์แม็กโทมิเน่ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เอริกเทนฮากหนีบเอามานั่งร่วมแถลงข่าวก่อนเกมด้วยกันไฮไลท์คำถามอยู่ที่เรื่องว่าผู้เล่นในทีมยังสนับสนุนยังหนุนหลังการทำงานของกุนซือชาวดัตช์อยู่หรือไม่มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์กล่าวตอบว่าผู้เล่นรู้สึกว่านั่นคือความรับผิดชอบอยู่แล้วผมรู้สึกเลยว่าเรามี character ที่ดีในห้องแต่งตัวบางทีบรรยากาศเป็นพิษมันอาจเกิดขึ้นกับผู้จัดการทีมในอดีตแต่ไม่ใช่ในกรณีตอนนี้เด็กๆสนับสนุนผู้จัดการทีมเต็มที่ต่อประเด็นว่าเพราะอะไรพวกเขาถึงไม่สามารถเล่นในฟอร์มที่สม่ำเสมอได้ใช่เราเป็นทีมที่ขาดความสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สิ่งนั้นและเราก็มีการพูดคุยกันในทีมสตาฟเกี่ยวกับเรื่องนั้นตารางแข่งขันมันต่อเนื่องหนักมากแต่เราใช้สิ่งนั้นมาเป็นข้อแก้ตัวไม่ได้เราต้องรวมตัวกันในฐานะทีมและค้นหาคำตอบของเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีการคาดเดาอยู่ตลอดเวลาแต่มันเป็นเรื่องของการทำงานหนักศรัทธาที่ผู้จัดการทีมมีมาให้ผมนั้นยิ่งใหญ่และย่อมทำให้คุณอยากตอบแทนสิ่งนั้นกลับไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในชีวิตนักฟุตบอลมันย่อมมีช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีมันไม่ได้มีแต่แสงแดดกับสายรุ้งเสมอไปผมได้รับโอกาสมาแล้วผมก็อยากจะทำให้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่ผมจะสนับสนุนทีมได้ตอนเรื่องที่การถูกถามว่าทำไมยูไนเต็ดถึงไม่สามารถจัดการเกมในสนามให้ดีได้แม็กโทมิเน่ระบุว่าทุกทีมต่างก็มีนักกีฬาที่ดีและหลายครั้งที่เราต้องจับคู่มาตรฐานเหล่านั้นและทำให้ได้มากกว่าบางครั้งมันต้องสามัคคีกันมากขึ้นมันต้องมาจากผู้เล่นที่จะต้องหาความสม่ำเสมอและสมดุลในสิ่งเหล่านั้นให้ได้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นคือเนื้อหาทั้งหมดที่มาจาก press conference ก่อนเกมชนเสือใต้ในคืนนี้เวลาตี 3นะครับโดยจุดหนึ่งที่สังเกตกันก็คือดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากจะมอบความเชื่อมั่นในตัวของสกอตต์แม็กโทมิเน่อย่างสูงมากๆในตอนนี้จากชุดคำที่ตัวของแม็กโทมิเน่กล่าวเองเลยว่าเขาต้องการตอบแทนศรัทธาอันแรงกล้าที่คนเป็นกุนซือมอบให้กับเขาให้เปลี่ยนเป็นผลงานในสนามที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้แต่การจะทำในสิ่งที่ตอบแทนผู้จัดการทีมให้ดีที่สุดด้วยผลงานก็คงไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการเล่นของผู้เล่นแค่เพียงคนเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหน้าที่ในสนามของตัวแม็กโทมิเน่เองที่ถือเป็นคำถามสำคัญมาตลอดในหลายเกมหลังว่ามีส่วนอย่างมากทำให้ทีมต้องแลกด้วยการมีช่องโหว่ในพื้นที่กลางสนามขนาดใหญ่กลายเป็นบ่อพักให้คู่ต่อสู้เล็งจู่โจมย้อนสอนกลับมาเสมอเพราะว่าตัวของแม็กโทมิเน่นั้นมักไม่ทำหน้าที่ใน part เกมรับที่ดีพอจะช่วยแบ่งเบาภาระงานของแนวรับได้ เอาเข้าจริงแล้วแผนการเล่นของเอริกเทนฮากในการโหลดผู้เล่นเข้าพื้นที่ของคู่แข่งให้มากในด้านแนวคิดนั้นมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะเขาตั้งใจให้ลูกทีมเล่นกดพื้นที่คู่แข่งให้อยู่แต่ในแดนของตัวเองไม่สามารถโงหัวขึ้นมาสร้างสรรค์เกมในพื้นที่กลางสนามได้มากนักแต่ปัญหาคือสมดุลทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยเฉพาะรายละเอียดการเล่นส่วนบุคคลของผู้เล่นแต่ละรายที่ขาดความละเอียดขาดความนิ่งเอาแค่การจ่ายบอลถูกต้องทั้งน้ำหนักและทิศทางก็ค่อนข้างจะทำออกมาได้ไม่สม่ำเสมอแล้วบวกกับการที่มักชอบจ่ายบอลได้เสียการค่อนข้างบ่อยในเวลาเล่นเกมรุกทำให้เวลาเสียบอลในระหว่างสายพานลำเลียงพวกเขาจึงมักเจอปัญหาของการสวิตช์โหมดตัวเองจากเกมรุกมาเป็นเกมรับได้ไม่ทันและตำแหน่งของสกอตต์แม็กโทมิเน่นั่นแหละครับที่ทำให้สมดุลทีมในแดนกลางขาดหายไปหากสุดท้ายเอริกเทนฮากยังยืนยันเชื่อมั่นในโลการเล่นของแม็กโทมิเน่ก็จะเจอปัญหาบอลทะลุแดนหลังเร็วอย่างไม่ต้องสงสัยฉะนั้นหากว่าเอริกเทนฮากไม่คิดเปลี่ยนแฟนบอลก็ต้องไปคาดหวังกันอีก step หนึ่งว่าแม็กโทมิเน่จะเล่นทุ่มเทวิ่งทั้งเกมรุกและเกมรับตามแบบฉบับของตำแหน่งหมายเลข8หรือ box to box ที่ถูกต้องมากกว่านี้ให้ได้จึงจะอุดช่องว่างปัญหาสมดุลแดนกลางให้กระชับมากขึ้นและเป็นปัญหาน้อยลงกับภาพรวมของทีมรอบวันที่ผ่านมายังมีความคิดเห็นน่าสนใจจาก2พี่น้องเนวิลนั่นคือแกรี่และฟิลโดยอดีตลูกหม้อของสโมสรแสดงความเห็นในต่างสถานที่แต่เป็นไปในแนวทางคล้ายกันนั่นคือไม่เห็นด้วยกับการที่ทีมจะปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งเพราะหมายถึงการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเริ่มที่คนพี่แกรี่เนวิลกล่าวว่ามันไม่มีทางเลยที่ยูไนเต็ดจะปลดเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้แนวคิดที่อยากให้ปลดเขามาไร้สาระที่สุดและผมก็ไม่นิยมแนวคิดเช่นนั้นด้วยมันมีโครงสร้างที่ขาดความเป็นผู้นำอยู่เหนือตำแหน่งงานของเขาใช่ผมรู้ว่ามีบางส่วนพูดกันว่าคุณจะตำหนิแต่เกลเซอร์อย่างเดียวไม่ได้แต่สำหรับผมคือมันใช่คุณตำหนิเกลเซอร์ได้เต็มที่ที่สุดเพราะ10 ปีที่ผ่านมามันคือความล้มเหลวแบบสุดๆโดยเฉพาะในด้านการทำงานสรรหาบุคลากรผมเรียกมันว่าความน่าสังเวชมันมีส่วนจากความจริงเรื่องของการไม่มีผู้อำนวยการด้านกีฬาหรือแม้กระทั่งหัวหน้าแผนกสรรหาบุคลากรที่เหมาะสมด้วยซ้ำในตลอด10 ปีที่ผ่านมาส่วนทางด้านของคนน้องอย่างฟิลเนวิลผู้แสดงความเห็นของตนเองในรายการ NBC ระบุว่าสิ่งที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่สมควรทำอย่างยิ่งคือการปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งพวกเขาเคยทำแบบนั้นมาแล้วผมเองก็เคยอยู่ในจุดนั้นผมเป็นหนึ่งในทีมงานของเดวิดมอยซึ่งพวกเขาปลดหลังผ่านไปแค่10 เดือนทั้งที่มีสัญญากันอีก5 ปีผมได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นผมเคยเป็นผู้เล่นของทีมและได้เห็นว่ามีสิ่งดีๆมากมายจากผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมแต่ตอนนั้นเดวิดมอยเข้ามาผมประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นไม่ว่าจากกระบวนการสรรหาบุคลากรและการที่พวกเขาใส่ใจกับเรื่องการตลาดมากกว่าจนทำให้คิดแต่จะทำเงินมากกว่าจะเอื้อให้ทำผลงานในสนามลุยฟันเกาโชเซ่มูรินโญ่โอเลกุน่าโซชาจนถึงลับลังนิกผมยังจำได้ตอนลับออกไปจากทีมเขาทิ้งคำพูดเอาไว้ว่าทีมจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรได้แน่ถ้าไม่คิดแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ถูกต้องตามลำดับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ายูไนเต็ดต้องแก้ปัญหาภายในโครงสร้างของตัวเองเสียก่อนพวกเขาต้องแก้ปัญหาจากบนลงล่างซึ่งสำหรับผมมองว่าการปลดกุนซือควรเป็นสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำพวกเขามีสนามแข่งขันที่ทรุดโทรมสนามซ้อมก็เก่าคล่ำแล้วเจ้าของก็ต้องการขายทีมแค่เพียงเล็กน้อยผมถึงบอกว่าการปลดเอริกเทนฮากจะเป็นการทำผิดในเรื่องของพื้นฐานเพราะจะเห็นว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเขาพยายามรื้อวัฒนธรรมของสโมสรอย่างตั้งใจ สุดท้ายแล้วก็อย่างที่เราเกริ่นหัวคลิปไว้นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเจอมรสุมร้ายแรงแค่ไหน แต่ที่สุดชีวิตก็ต้องไปต่อ แม้ความหวังการเข้ารอบน็อกเอาท์จะค่อนข้างไม่ชัดเจน แต่อย่างน้อยเอริกเทนฮากและลูกทีมของเขาก็ต้องทำผลงานให้เต็มที่ที่สุด ส่วนผลลัพธ์สุดท้ายทั้งของเกมคู่ตนเองและอีกคู่จะจบแบบไหน ของแบบนี้ถ้าโชคชะตาเขียนไว้ว่าให้เข้ารอบยังไงก็ได้เข้ารอบครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่มีอะไรต้องไปโทษ นอกจากโทษตัวเองที่ทำผลงานพาตัวมาจนถึงจุดนี้กันเอง เป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้กันต่อไปก็เท่านั้นแหละครับ